วิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่าน วีระเดช พงษ์ประสิทธิ์นายอำเภอโนนสูง ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโนนสูงนะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ท่าน พี่น้องประธานอสมนะครับ พี่น้องอสมและประชาชนชาวอำเภอโนนสูงทุกท่าน สวัสดีครับ ผมสมเกียรติตันนิดกตระกูลนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมาเขต 5 นะครับ ก็วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางอำเภอโนนสูงนะครับจัดงานเดินวิ่งเพื่อช่วยกับพชอวันนี้นะครับ และก็ขอต้อนรับท่าน วิจิตรกิจวิรัตนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับชาวอำเภอโนนสูงในครั้งนี้นะครับ ผมเองนะครับอยู่ในภาคส่วนของ รัฐบาลนะครับ ก็มีนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเสมอๆเรื่องการออกกำลังกายการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็ส่งเสริมทุกเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพร่างกาย การดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็ส่งเสริมบุคลากรทุกภาคส่วน ทั้งแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ อสม เพื่อให้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องครับผมขอเล่าเรื่องหนึ่งสั้น ๆนะครับ เมื่อปีที่แล้วดูข้อมูลในเรื่องของที่อำเภอโนนสูงเราขาดแคลนอาคารผู้ป่วยนอกอยู่ในขั้นวิกฤต เรามีอาคารผู้ป่วยนอกเดียว หนาแน่นแออัดและเริ่มชำรุดทรุดโทรมจำนวนมาก ผมได้นำบานได้โปรดช่วยสนับสนุนเคียงจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้นผมได้นำเชิญท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินโนนสูงในวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ หลังจากที่ท่านได้มาเยี่ยมอำเภอโนนสูงของเรา ได้มีทางด้านสาธารณสุขคือนายแพทย์อนุพงษ์ชาวคอนชัยและคณะนำเสนอก็ตอบกับผมในวันนั้นว่าโอ้โหพามาดูเนี่ย ผมไปที่ไหนก็ขอแต่อาคารโรงพยาบาล เราขาดแคลนจริงๆ แต่ก็ ยากขอกันไว้ร่วม 200 แห่งนะครับ อาคารโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ผมเองก็ได้ติดตามหลายครั้งไปยื่นเรื่องที่กระทรวง ไปที่สาธารณสุขจังหวัด ไปที่สาธารณสุขเขตจนถึงกระทรวง แล้วก็วันนี้อยากจะนำเรียนข่าวดีนะครับ ด้วย ความจำเป็นและก็ลำดับความสำคัญของเราอยู่ในระดับต้นๆนะครับ ในงบประมาณปี 2569 ที่จะถึงนี้นะครับ เราชาวอำเภอโนนสูงจะได้รับโรงพยาบาลอาคารผู้ป่วยนอกขนาด 5 ชั้น ขนาดใหญ่จำนวนมูลค่าถึง 186 ล้านบาทให้กับเราชาวอำเภอโนนสูงครับ นั่นแหละเป็นความตั้งใจของทางด้านการแพทย์ แล้วก็พี่น้องอสมและของเราทุกภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดัน และนำเสนอให้กับท่านรัฐมนตรีในวันนั้น ในปี 2509 นี้ก็จะมีการก่อสร้างแล้วนะครับ หากมีเรื่องใดที่ติดขัด หรือที่ยังดำเนินการไม่ได้ ผมจะและพี่น้องประชาชนเราทุกคนจะช่วยกันผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ และหากมีสิ่งใดที่เราจะต้องช่วยกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีโอกาสต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ท่านมาเปิดงานเพื่อสุขภาพของเรานะครับ ขอโอกาสให้พี่น้องเราปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ผมขอโอกาสพบปะเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สสสมเกียรติตั้งที่หลวงตะโกอีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านได้ผลักดันให้เราได้ตึกอาคาร 5 ชั้นนะครับ 186 ล้านบาทครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านครับ ขอบพระคุณท่านครับ
ค่ะและในลำดับต่อจากนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนายจิรเดชพงษ์ประสิทธิ์นายอำเภอโนนสูงประธานจัดกิจกรรมนะคะ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล โนนสูงมินิมาราธอนครั้งที่ 1ต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญท่านค่ะ
กราบเรียนท่านวิจิตรกิจวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กับผมนายจิรเดชพงษ์ประสิทธิ์นายอำเภอโนนสูง ในนามของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอโนนสูง และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโนนสูง รู้สึกยินดี และเป็นขวัญกำลังใจอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาให้เกียรติเดินทาง มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เดินวิ่งการกุศล โนนสูงมินิมาราธอนครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ในวันนี้ อำเภอโนนสูง โดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอโนนสูง ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อสนองนโยบายการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอ ตามนโยบายโนนสูง 5 ดี วิถีพอเพียง ได้แก่ คนดี สุขภาพดี รายได้ดี สิ่งแวดล้อมดี และปลอดภัยดี 2. เพื่อส่งเสริมรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพตนเอง โดยการออกกำลังกาย สนองนโยบาย ผู้ว่าพานับขาบ คนโคราชลดล้านกิโล และ 3. เพื่อหารายได้เข้ากองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอ ไว้สำหรับดูแลพี่น้องประชาชน ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และผู้มีภาวะพึ่งพิง ตามนโยบายคนโนนสูงครอบครัวเดียวกัน กิจกรรมในเช้าวันนี้ประกอบด้วยการแข่งขันวิ่ง 3 ประเภทได้แก่ ประเภทฟันลันระยะทาง 5 กิโลเมตร ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร และประเภท VIP ไม่จำกัดระยะทาง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือเป็นอย่างดี จากภาครัฐ ภาคเอกชน ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา ท่านสสสมเกียรติตันดิลกตระกูล ท่านสจทั้งสองท่าน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมอสม บริษัทห้างร้าน พี่น้องประชาชนชาวอำเภอโนนสูง และนักวิ่งทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้กล่าวให้โอวาทและเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลโนนสูงมินิมาราธอนครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ของอำเภอโนนสูงต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ดิลกตระกูลนะครับท่านสจท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ก็เมื่อกี้นั่งรถมาว่าผมจากโนนสูงไม่กี่ปี <laughs> ได้20 ปีได้ ผมมาอยู่ว่าปี 48 49 มาอยู่สัก 3 ปีได้นะครับ ก็เห็นว่าโนนสูงได้พัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ นั่งคิดต่อไปแสดงว่าเราก็แก่ไปพอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่ายินดีนะที่ได้เหมือนได้กลับมาอยู่ที่เดิมที่เก่าได้มาเจอคนหลายๆคนที่เคยทำงานร่วมกัน มาก็เห็นคนญี่ปุ่นไม่มีใครอ้วนลงพุงเลยท่านสส ผมสังเกตเขานะเขาไม่มีคนอ้วนเพราะว่าเขาทอดเหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่กินของมันของทอด อะไรพวกเนี้ยผัด อะไรนะ ผัดหอยลายหิวข้าวเลยนะผัดผักบุ้งไฟแดงนี่คือน้ำมันเนาะ ผมก็มานั่งคิด